และผมจะเล่าเรื่องจริงให้คุณฟังนี่ไม่ใช่เรื่องโกหกตลกขำขันมันเป็นเรื่องจริง ผมมีเพื่อนร่วมงานที่เกษียณแล้วชื่อของเขาคือคิมซึงโฮและตอนที่เขายังหนุ่มๆภรรยาของเขาเสียชีวิตเขาจึงไปฝังภรรยาของเขา เอ่อและหลังจากผ่านไปห้าวันเขากับลูกๆก็ไปที่หลุมฝังศพของภรรยาที่เกาหลีเรามีหลุมฝังศพแบบสูงๆหลังเต่าไม่ใช่แบบแบนๆราบๆเอ่อตอนนั้นฝนตกหลุมฝังศพจึงมีรอยแตกลูกๆกำลังตะกายหลุมฝังศพส่งเสียงว่าพ่อจ๋าพ่อจ๋าแม่กำลังหายใจแม่กำลังหายใจอยู่เร็วๆเข้าพ่อเปิดหลุมฝังศพเร็วๆหน่อยแต่มันไม่ใช่เพราะฝนตกหลุมฝังศพใหม่นี้อาจจะแตกแม่ไม่มีชีวิตอยู่แล้วและเขาก็เข้าใจเรื่องทั้งหมดดีดังนั้นเขาจึงพาลูกๆกลับบ้านและให้เงินไปซื้อคุกกี้ทีละคน เขานั่งลงและเขาก็หดหูใจมากๆหัวใจของเขาแตกสลายเขากำลังร้องไห้และในขณะที่เขากำลังอ่านพระคัมภีร์ไบเบิลอยู่นั้นทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่ามีใครบางคนมาจากข้างหลังแวบเข้าไปในหัวใจของเขาด้วยดาบเล่มใหญ่และเขาก็ล้มลง เกิดหัวใจวายเฉียบพลัน และเสียชีวิต ผมได้รับโทรเลขขณะที่อยู่ในออฟฟิศสมัยนั้นยังไม่มีแฟกซ์หรืออินเทอร์เน็ตดังนั้นจึงมีโทรเลขเข้ามาคิมซึงโฮเสียชีวิตแล้วโปรดจัดงานศพเพื่อฝังศพเขาให้เรียบร้อยเอ่อผู้หญิงของเราได้ออกใบมรณบัตรเนื่องจากเขาหัวใจวายเฉียบพลันมาสามวันแล้ว ดังนั้นผมร่วมกับคณะกรรมการฌาปนกิจจึงจัดเรื่องการตายผมแต่งตั้งให้คณะกรรมการฌาปนกิจจากกลุ่มเดียวกันมอบเงินให้ไปจัดการเรื่องงานศพ พอไปถึงที่นั่น พวกเขาก็ทำความสะอาดร่างกายแล้วก็แต่งตัวให้กับเขา และก่อนที่พวกเขาจะนำร่างของคิมซึงโฮใส่ในโลงศพพวกเขากำลังร้องเพลงสุดท้าย ทันใดนั้นคิมซังโฮลุกขึ้น และผู้รับใช้ทั้งหมดก็วิ่งออกจากบ้าน พวกเขาตกใจกลัวมาก แล้วคิมซังโฮที่นั่งข้างโลงศพก็โบกมือให้พวกเขาเข้ามาเฮ้ยแกแกไปก่อนสิแกแกเข้าไปก่อน <laughs> ตอนแรกพวกเขากลัวมากคิดว่าเห็นผีก็เลยพากันวิ่งหนี แล้วพวกเขาก็ค่อยเกาะแขนกันเข้าไปเฮ้ยนี่ผีหรือคนเนี่ยพวกเขาก็สัมผัสคิมซึงโฮเอาเขายังมีชีวิตอยู่เขายังมีชีวิตอยู่จริงๆคิมซึงโฮโกรธมากบอกว่าผมยังไม่ตายทำไมถึงพยายามจะฝังผมลงไปเนี่ย คือเออเขาพูดว่าคุณล้อเล่นหรือเปล่าคุณตายจริงๆหมอบอกเออใบมรณบัตรคุณเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายฉับพลันจากนั้นคิมซึงโฮก็เล่าเรื่องนี้เออผมเป็นเจ้านายของเขาเขาจึงเล่าให้ผมฟังอย่างละเอียดในขณะที่ไม่ได้เล่ารายละเอียดให้คนอื่นฟัง เขาเล่าว่าตอนที่เขารู้สึกราวกับดาบเล่มใหญ่พุ่งทะลุหัวใจเขา และเขาก็ล้มลง เมื่อเขากำลังตกลงมาเขาเห็นดาวสามดวงตกลงมาจากท้องฟ้า เขาจ้องดูดาวอยู่และเมื่อดาวสามดวงมาถึงที่นี่ พวกเขาคือทูตสวรรค์สามองค์ ทูตสวรรค์ก็พูดว่ากลับบ้านกันเถอะ และทูตสวรรค์แต่ละองค์ก็พยุงด้านข้างของร่างกายเขาและหนึ่งในทูตสวรรค์นั้นกำลังนำทาง และในขณะที่เขากำลังจะจากไปเขามองไปรอบๆเห็นว่าร่างคิมซึงโฮนอนอยู่ เขาว่าเฮ้เฮ้ทูตสวรรค์ดูนั่นสิ ผมอยู่ตรงนั้นน่ะ ทูตสวรรค์ตอบว่านั่นคือเปลือกนอกของคุณ คุณอาศัยอยู่ในนั้นมานานแล้ว แต่คุณออกมานอกเปลือกนั้นแล้ว เออลืมมันซะไปกันเถอะ เออทูตสวรรค์บอกว่า พวกเขามาจากขั้วโลกเหนือ เขาบอกว่ามีเส้นทางเดียวในโลก จากขั้วโลกเหนือ มีทางด่วนซุปเปอร์ไฮเวย์ไปสู่สวรรค์ เออและทูตสวรรค์ที่เอ่อเขาพาไปที่ขั้วโลกเหนือ ที่นั่นมีซุปเปอร์ไฮเวย์ที่กำลังจะส่งพวกเขาไปที่นั่น พวกเขากำลังเคลื่อนไหวเหมือนสายฟ้าแลบ และผู้คนมากมายที่กำลังขึ้นบันไดเลื่อนเพื่อขึ้นไปบนสวรรค์ เออเขาเห็นดวงดาวมากมาย มีดาวโลกดวงใหญ่โตและจากขั้วโลกเหนือ จากตรงที่เขากำลังจะเดินทางไป เขาถามทูตสวรรค์ว่ามันใช้เวลานานแค่ไหน หนึ่งวัน ทูตสวรรค์ตอบว่าระยะทางค่อนข้างไกลจากโลกถึงสวรรค์ใช้เวลาหนึ่งวัน ในที่สุด เขาก็มาถึงจักรวาลอันกว้างใหญ่สว่างไสว งดงาม มันสวยงามตระการตามากๆ และในที่สุดเขาก็มาถึงเมืองสวรรค์ เมืองเยรูซาเล็มใหม่ และประตูก็ถูกเปิดออก และพระเยซูทรงยืนอยู่ที่นั่น โอ้ทูตสวรรค์ลอยอยู่และจิตวิญญาณที่สมบูรณ์เต็มไปหมด พวกเขากล่าวต้อนรับฮาเลลูยาเข้ามาได้เลย แล้วเขาก็เดินเข้าไป หลังจากนั้น เขาเห็นเดวิด โอ้ มิสเตอร์เดวิด แล้วดาวิดก็เข้ามาจับมือกับเขา เขาเห็นสตีเฟน เขาเห็นสตีเฟนแล้วพูดว่า ท่านถูกฝังอย่างเจ็บปวดเมื่อพวกเขาขว้างก้อนหินใส่ท่าน สตีเฟนบอกว่าไม่ ไม่เลย เพราะพระเยซูกำลังเฝ้ามองเราอยู่ และเราก็มีความสุขจนไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดใดๆเลย มีแม่น้ำไหลออกมาจากพระบัลลังก์ แม่น้ำใหญ่มหึมาและมีต้นไม้มากมายอยู่ทั้งสองฝั่งของแม่น้ำและผลไม้เต็มทั่วสถานที่นั่นและล้อมรอบม้านั่งที่สวยงามของพวกเขาทั้งหมด ทูตสวรรค์และผู้คนนั่งคุยกันพลางเอื้อมมือไปเด็ดผลไม้กิน ทันทีที่กินผลไม้เข้าไปผลไม้จะกลายเป็นกลิ่นหอมออกมาจากทุกรูขุมขนของร่างกาย ที่นั่นเต็มไปด้วยกลิ่นหอมอบอวลในอากาศ และเสียงเพลงอันไพเราะ จากนั้นเขาก็นมัสการพระบิดา เมื่อมาถึงห้องประชุมใหญ่โต เขากล่าวว่าที่นั่นมีกลุ่มคนจำนวนมากมายสุดลูกหูลูกตาหรือเป็นล้านล้านคน รวมทั้งทูตสวรรค์อยู่ที่นั่นกำลังนมัสการพระเจ้าขณะที่พวกเขาก้มลงนมัสการดูคล้ายคลื่นในทะเลดนตรีความสันติสุขและความปิติยินดีกำลังครอบครองสวรรค์และไม่สามารถบรรยายได้ พวกเขาก็เข้าร่วมการโค้งคำนับ และเขาก็ชื่นชมยินดีในพระเจ้า พระองค์เป็นเหมือนภูเขาแสงไฟขนาดใหญ่เขาบอกว่าเขาไม่สามารถเห็นรูปลักษณ์ของพระเจ้าได้ เพราะพระองค์ทรงมีพระลักษณะเหมือนแสงจ้าขนาดใหญ่มาก และพระเยซูทรงตรัสว่า เจ้าไม่สามารถยืนอยู่ที่นี่นานเกินไป เจ้าต้องไปดูอีกหลายแห่ง เขาบอกพระองค์ว่าภรรยาของผมเสียชีวิต ห้าวันก่อนหน้านี้ ผมขออนุญาตพบเธอได้ไหมครับ พระองค์ตรัสว่าที่จริงเจ้ามาที่นี่เพราะคำขอของภรรยาเจ้า ดังนั้นพระเยซูจึงนำเขาไปยังดินแดนที่รุ่งโรจน์และเปิดประตูออกภรรยาของเขากำลังเดินออกมาด้วยเสื้อผ้าที่สวยงามเอ่อเหมือนกับทูตสวรรค์และเขาบอกว่า pastor เธอสวยมากๆเลยและผมหัวเราะ เพราะตอนที่เขาช่วยงานในคริสตจักรเก่าผมจะไปร่วมทุกการประชุมและสอนให้กับเขาที่นั่นไม่มีโรงแรมเลยผมพักอยู่บริเวณทางเดินและเธอมักจะนำอาหารมาให้และผมบอกคุณตรงๆนะว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ไม่สวยเลย <laughs> ทุกครั้งที่ผมมองดูเธอผมรู้สึกเสียใจแทนเขา ผมเลยพูดว่าศิษยาภิบาลคิมคุณล้อผมเล่นแน่ๆเขาบอกว่าไม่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 ได้ล้อเล่นเธอเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์รูปร่างเดิมทั้งหมดของเธอนั้นมันหายไปหมดแล้ว เธอได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่เธอดูเหมือนพระเยซูเธอสวยและน่ารักมาก และผมบอกเธอว่าเออผมขอจับมือคุณได้ไหมเธอบอกว่าไม่คุณยังเป็นของโลกคุณไม่สามารถจับมือฉันได้แต่เธอบอกว่าฉันขอให้พระเยซูนำคุณออกมาชั่วคราว
Said, I temporary
เพราะเด็กๆโศกเศร้ามาก
because children was
พระเยซูทรง ได้ยินคำอธิษฐาน
Jesus heard
ทุกอย่างของ
my prayer.
ฉัน
He said,
เธอบอก ว่า
when you go down to the earth,
เมื่อคุณกลับไปที่โลก
tell the children that their mother
บอกลูกๆว่า แม่ของพวกเขามีชีวิตชีวา
is more alive here
มากกว่าอยู่บนโลก
than on the earth.
แม่ ของพวกเขามีความสุขมาก
Your their mother is very happy here,
ในที่รุ่งโรจน์แห่งนี้
glorious.
เมื่อคุณลงไป
So when you go down, tell them.
จงบอกพวกเขา
And
และบอกพวกเขาอีกว่า
also,
ลูกชายทั้งสองของ
those boys are all going to
เราจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้า
minister. So tell
ดังนั้นจงบอกพวกเขาให้สัตย์ซื่อต่อพระเยซูคริสต์
preach gospel,
ประกาศพระกิตติคุณ
and let them come on
และให้พวกเขาได้ขึ้น สวรรค์เพื่อมาอยู่ด้วยกันกับเรา
heaven and
ขณะที่พวกเขากำลังคุยกัน เขาเห็นว่าด้านหลังกะโหลกศีรษะของเธอ มันส่องแสงเจิดจ้าเหมือนกับเพชรเลย เขาจำได้ว่า เมื่อตอนที่พวกเขาอยู่ในชนบท ในวันอาทิตย์พวกเขาไม่ได้ไปทำงานในนาข้าวและภรรยา พวกเขาไปโบสถ์และหลังเลิกโบสถ์พวกเขากำลังจะเดินทางกลับบ้าน พ่อตาของเขาโกรธมาก และหยิบหินก้อนหนึ่งปาใส่กะโหลกศีรษะด้านหลังของเธอ และกะโหลกก็แตกมีเลือดออก เขากล่าวว่าเมื่อเขาเห็นเธอในสวรรค์ บริเวณนั้นมันส่องแสงเหมือนเพชร ใช่มันเหมือนเพชร เมื่อคุณได้รับการข่มเหงทุกสิ่งจะต้องได้รับค่าตอบแทน และพระเยซูตรัสว่าเจ้ายืนที่นี่นานเกินไปไม่ได้ เจ้ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องดู พระองค์ตรัสถึงสิ่งที่มองเห็นจนสุดสายตา หลังจากกล่าวถึงมันปรากฏเป็นจริง ไม่ใช่แค่คำแนะนำอย่างที่บำเหน็จที่พวกเราพูดกันในโลกนี้ ในความจริงนั้นมันมหัศจรรย์ยิ่งกว่า และเขาบอกกับพระองค์ว่าผมอยากเห็นบ้านของผม พระองค์จึงพาเขาไป และเขาประหลาดใจเพราะผู้หญิงชราคนหนึ่ง คนที่เคยมาที่โบสถ์ของเขา เธอเป็นคนที่ไม่มีความสำคัญอะไรเลย เธอมักจะทำความสะอาดโบสถ์และก็ทำความสะอาดสิ่งสกปรกทั้งหมดเหล่านั้นที่ไม่มีใครสักคนเลยที่สนใจทำสิ่งเหล่านี้ แต่ตอนเธอเสียชีวิตลง และเมื่อเขากำลังเดินมา เธอพาเขาไปดูบ้านของเธอ เป็นบ้านที่สวยงาม ตระการตาและห่างออกไปอีกหน่อย และต่อไปอีกหน่อยก็มีผู้เฒ่าคนหนึ่งกำลังเดินมาอย่างภาคภูมิใจ เดินมาทำตัวเหมือนผู้ชายกระเป๋าตุง แต่บ้านของเขาเล็กกว่าของเธออีก คิมซึงโฮมาถึงบ้านของเขาเอง มันไม่มีหลังคา และเขารู้สึกเหมือนจะร้องไห้ เขาพูดว่าพระเยซูบ้านของผมไม่มีหลังคา พระองค์ตรัสว่าโอ้ไม่ต้องกังวล เจ้าเป็นคนงานที่ดี เจ้าจะขึ้นสวรรค์ด้วยวัสดุเหล่านั้น เรากำลังสร้างบ้านของเจ้าให้เสร็จ ดังนั้นเจ้าจึงต้องลงไปที่โลกและทำงานเพื่อพระเจ้า และงานที่ดีของเจ้าจะกลายเป็นวัสดุ และจะทำให้หลังคาบ้านของเจ้าเสร็จสมบูรณ์ และเราจะเรียกเจ้าเองเมื่อถึงเวลา แล้วเจ้าจะขึ้นสวรรค์ เออ และพระพระองค์ก็บอกว่าฟังนะ เจ้าต้องกลับไปโดยเร็ว เพื่อนเจ้ากำลังจะฝังเจ้าแล้ว และพระองค์ก็ทรงเรียกทูตสวรรค์ทั้งสามนั่นมา ให้รีบพาเขาลงไปยังโลก เพื่อนๆของเขากำลังจะฝังเขา ดังนั้นเหล่าทูตสวรรค์จึงพาเขาเข้ามาในวันนี้เขารีบไปที่ประตูและมีคนเรียกเขาเฮ้เฮ้รอสักครู่ รอสักครู่ และเมื่อเขามองไปอับราฮัมอยู่ตรงนั้น และเขาบอกว่าท่านศิษยาภิบาล ผมคิดว่าอับราฮัมจะแก่มาก แต่ท่านยังดูหนุ่ม เออท่านดูหนุ่มมากเลยเหมือนพระเยซูคริสต์ และท่านบอกว่าเจ้ากำลังจะกลับไปยังโลก บอกโลกบอกผู้คนว่าพระเยซูคริสต์กำลังจะกลับมาเร็วกว่าที่คิด พระองค์จะกลับมาเร็วกว่าที่คิด และให้พวกเขาเตรียมตัวให้พร้อมเพราะพระคริสต์กำลังจะมาเร็วๆนี้ พอมาถึงประตูแล้วทูตสวรรค์นำเขาไป แล้วทั้งสองก็ขึ้นบันไดเลื่อนอันเดิมจากด้านเหนือของท้องฟ้าสู่ขั้วโลกเหนือ และเมื่อ
Then when he coming down, he could see
เขาลงมา เขาก็มองผ่าน
his room right through the
หลังคาเห็นห้องทางขวามือ
roof.
และ ที่นั่นเขาเห็นโลงศพและเพื่อนๆพร้อมที่จะใส่เขาลงไปใน
And there he saw his casket. Friends were ready
โลง
to put him in casket, and there was his uh, corpse.
และเมื่อเขา ยืนอยู่ที่ตรงมุม ทูตสวรรค์ก็ช่วยดันเขาผลักเขาเข้าไปกลับสู่ร่างให้มีชีวิตอีกครั้ง
Angels
นี่เป็นเรื่องจริง เพราะผมได้เห็นกับตาของผมเอง เขาทำงานเป็นเพื่อนร่วมงานของผมในคริสตจักรของผม เขายังมีชีวิตอยู่ และเขายังคงทำงานอยู่บนภูเขาอธิษฐาน ถ้าคุณมาที่นี่เกาหลีใต้ ถ้าคุณต้องการพูดคุยกับเขา ผมจะพาคุณไปพบกับเขาเอง และคุณรู้ไหมว่ามีสวรรค์ที่ควรจะได้รับ และนรกที่ควรจะหลีกเลี่ยง พระเยซูคริสต์ทรงช่วยให้การตายในนรกจบสิ้นลง และพระองค์ทรงนำเราไปสู่อาณาจักรนิรันดร์ของพระเจ้า